หืม สี่อีสามหนึ่งศูนย์
สามศูนย์หนึ่งหรือสามหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่งศูนย์ Centrifugal
ยังลบอ่ะ
ปั๊ม
มั่ว
เพชร
เอามันออกไปอย่าอ้างอิงถึงอะไรแบบนั้นอีกเออ
เราหา หาที่แบ่งประเภทปั๊มไม่เจอ
โอ้ไม่มี เห็นไหมมายเป็นคนดีเนี่ยโถ่เอ้ยมันบิ้วเลย
ปั๊มอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะเก๋
มายถามหาสายขาจากเรา
เราก็ไม่ได้โถย
เร็ว
เร็วตัน
คือปั๊มอ่ะ
เร็ว
เราหา
โอ้ย ไม่ได้เสีย
ไม่เจอ
เราหาไม่เจอ
เวลาไปแกล้งหมดแล้ว
อ๋อมันคนละเรื่อง
ซื้อสิไม่ได้
โอเค
ปวดหัว
ก็ อ๋อมันคนละเรื่อง
ไม่เอาละ ลิง
อ๋อ โอเคก็ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มมันจะมีใบพัดใช่ไหมปั๊มแบ่งเป็นสามประเภท
กี่ประเภทนะสาม
เอาใหม่ปั๊มมีใบพัดมีหน้าที่ในการเพิ่มโมเมนตัมให้ของเหลว
สาม
แล้วก็แบ่งเป็นสามประเภทตามรูปร่างแล้วก็การกระจายผ่านปั๊มของของเหลวพูดไม่ถูกอย่างที่หนึ่ง
เออเออ
Centrifugal ปั๊มคือในแลบนี้
เออ
อ่า Centrifugal ปั๊มเขาไม่อธิบายเนอะสองคือ mixed flow สามคือ axial flow
อืม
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 แล้วเขาก็ไม่ได้อธิบายไอ้สองอันที่เหลือ mixed flow axial flow เขาอธิบายแค่แบบ mixed flow medium head medium flow อะไรเงี้ยไปอ่าน
คืออะไรวะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้ head คือ head ปั๊มอ่ะในสูตร m dot gh อ่ะ head ปั๊มอ่ะ ก็คือถ้า head มากก็ก็ปั๊มก็ดีอ่ะ แต่ centrifugal ปั๊มที่เราดูอ่ะที่เราที่เราที่เราทำ lab อ่ะ high head low flow อืม
เออ
high head low flow flow น้อยแต่
Centrifugal เนี่ยนะ
head ปั๊มสูงปั๊มได้เยอะ อืม อืม โดยที่มาดูลักษณะของ centrifugal ปั๊มก่อน centrifugal ปั๊มอ่ะ
ปั๊มหอยโข่ง
เอ่อหลักการทำงานของมัน คือ ถ้าดูรูปหน้านี้นะ อันนี้มันจะเป็นปั๊มหอยโข่งใช่ไหมตรงเนี้ยตรงนี้คือท่อเนี้ยตรงวงกลมเนี้ยคือท่อเนี้ยคือจะมีน้ำไหลเข้าไหลเข้าท่อนี้คือไหลเข้าตรงกลาง ใบพัดก็จะปั่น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 น้ำจะออกเป็น radial ไปข้างๆออกเป็น radial ปุ๊บก็ออกไปออกไป แบะออกไปเป็น discharge ไป คือน้ำเข้าแผ่ออกไปเป็น discharge นี่คือหลักการทำงานโดยที่หลักการทำงานอ่ะ มันคือ การเปลี่ยน rotational kinetic energy ของของปั๊มคือพลังงานจลน์จากการหมุนของปั๊ม
อ่า
ให้กลายเป็น อ่า static fluid pressure เราก็งงมันมันเปลี่ยนไอ้นี่ไปเป็น static fluid pressure ได้ไงเพราะเพราะว่าแบบ fluid มันก็วิ่งถูกป่ะ
อืม
ทีหลังมันก็อธิบายต่อว่า ตอน fluid เข้า impeller อ่ะเข้าตรงกลางอ่ะ Fluid kinetic energy อ่ะ ก็คือความเร็วของ fluid อ่ะ
อืม
จะถูกเปลี่ยนเป็น pressure เพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยน
อะไรถูกเปลี่ยนเป็น pressure นะ
ขอโทษตอน exit นะ
ความเร็ว
ไม่ใช่ตอนเข้านะ
ความเร็วตอน exit
ตอนออกอ่ะ ขอโทษตอนออกอ่ะ ตอนออกจาก impeller จะเห็นว่าพื้นหน้าตัดมันไม่เท่าอ่ะ เราไม่รู้ว่าแล้วมันน่าจะใช่นะ อืม
ว่าไงนะ
สรุปตอนออกจากอิม
ตอนออกจาก impeller อ่ะ
ทำไม
ไอความเร็วของ fluid อ่ะ จะถูกเปลี่ยนไปเป็น pressure due to the change in area ก็คือพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยน คือลองไปอ่านหน้าแรกมันจะบอกว่าพลังงาน convert ยังไง ซึ่งมันงงมากแล้วอ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> สรุปคือความจริง V มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นอ่ะ V เข้ากับ V ออกมันก็เท่ากันอ่ะ เราก็งงว่ามันอธิบายอะไรของมัน เรายังไม่ได้อ่านละเอียดอ่ะ ลองไปอ่านหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะฮะ แล้วก็
ทำไมแบบเขาว่ามันของเรียนมันดูเยอะ
อืม แล้วก็ หลักๆที่เราต้องทำของแลบเนี้ย คือเขาต้องการให้ ให้หากราฟนี้ กราฟนี้
หน้า
ประกอบด้วยพารามิเตอร์สามตัว คือ head คือ efficiency คือ
หน้าสอง
power input เอามาเขียนกราฟเทียบกับ Q เทียบกับ flow rate ว่า flow rate มาก head efficiency power input เปลี่ยนไปยังไง ซึ่ง Q เขาเรียกว่า capacity นะ
เขียนกราฟเทียบอะไรนะ
เขียนกราฟเทียบกับ Q สามตัวนี้เทียบกับ Q Q เขาเรียกว่า capacity อ่ะ ก็คืออัตราการไหลนั่นแหละ อืม
อะไรบ้างนะเทียบสามอย่าง Head
สอนอีกรอบเราจะอ้วกเรารับ
Head efficiency power input อะไร
รวย เราสอนดีเราสอนดีจริงๆอะพูดจริงๆแต่เราจะอ้วกเฉยๆตอนนี้
มันลงไปในคลิปเปล่าวะ คนฟังก็รู้สึกเหมือนกัน
ไปตอนดี
เออว่ะ
อันหนึ่ง อ่าฮะ แล้วก็
เยอะเกินไป
อันนี้มันใช้หลักการเบอร์นูลี่อีกแล้วอ่ะ คือเราก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ใช้เบอร์โนลี่อีกแล้ว
ไม่ใช่เบอร์นูลี่ใช้เนี่ย ใช้สูตรใน fluid อ่ะ
อืมสูตร head loss
เออ
สูตร
สูตร H ปั๊ม
เอ่อสูตรสูตร H pump อ่ะที่ถ้าห้องเราจะสอบ
เออ
M E สอง ห้า M E หนึ่ง ร้อยหลอด G H อะไรนั่นน่ะ <laughs> นั่นแหละ
พูดอะไรอ่ะ
สูตรเนี้ย แล้วออกมามันจะกลายเป็นสูตร H H ของปั๊มอ่ะ
อืมอืม
อ๋อเออเห็นความเท่ากับอันนี้อันนี้
มันมาจากสูตร fluid อืม แล้วมันจะกลายเป็นสูตรนี้
อืม
โดยที่
มากเลย
โดยที่ ใน lab อ่ะ
โลจี
H H คือ H H H คือ H H H คือ H ของปั๊มอ่ะ จริงไม่รู้จัก H ปั๊มอ่ะ
หัวปั๊ม
H ปั๊มคือความสามารถของปั๊มในการที่จะนำ flow ที่ไหลด้วยอัตรา m dot ขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่
ในการนำ m dot ของปั๊มของ fluid
ในการนำ flow ที่อัตรา m dot อ่ะ
ก็คือฉีดน้ำขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่
อืมที่ไปได้สูงไปได้สูงเท่าไหร่ ออกมาตามสูตรวิจะได้เป็นสูตร H เป็นสูตรนี้ โดยที่ในการทดลองเวลาเราแทนสูตรอ่ะ
ก็สามารถ
ผลต่างความสูงอ่ะคือมันจะมี Z D กับ D ย่อมาจาก discharge S คือ suction คือขาเข้ากับขาออก
อืม
อ่าฮะ Z Z D กับ Z H อ่ะ Z D กับ Z S ผลต่างของมันเขาจะบอกในในใบข้างๆเครื่องก็จะรู้ แล้วก็ R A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  แล้วก็ P แป๊บนึงนะ แล้วก็ V อ่ะ V D กับ V S อ่ะถือว่าเท่ากันขาออกจากขาเข้าปั๊มจากกฎอนุรักษ์มวล
อืม
V เท่ากัน
เพราะ A เท่ากัน
เพราะถือว่าพื้นที่หน้าตัดเท่ากันด้วย แล้วก็ส่วนอีกสองตัวที่เหลือคือ พี ดี กับ พี เอส อันเนี้ย เราจะวัดจากการทดลอง
P อะไรนะ P D เหรอ
พี ดี กับพี เอส P discharge กับ P suction วัดจากการทดลอง อืม ก็จะหาค่า head ได้เวลาเอามาแทนสูตรพวกนี้ แล้วก็มีสูตรอย่างนี้สูตร efficiency ก็เป็นสูตรที่เรารู้แล้วเหมือนกัน ในนี้เขาจะเขียนว่าเนี่ย gamma คิว เอช ส่วน P P คือ power input มันจะเหมือนที่เราเรียนใน fluid คือ คือ
เอ็ม ดอท จี เอช
m g h ส่วน P P อันนี้ก็คือ P sharp ก็คือ torque omega คือ P in P out ส่วน P in อ่ะ out ก็เป็น m g h ของปั๊มถูกป่ะ P in ก็คือ
อืม
P sharp เป็น torque omega ก็ก็คือสูตรเนี้ยแต่แต่ในใน เอ็ม อี Lab เขาจะเขียนเป็นแบบนี้
อืม
อืม เขียนเป็นแบบเปลี่ยน
พีคือความดันเหรอ
m บอกเป็น Q แทนอะไรเงี้ยฮะ
คือกำลัง
P คือ P ของ shaft
นี่คือกำลัง
อืมเขาเขียนเป็นสูตรนี้ก็คือไอเนี่ยไอไอแกมมาเขาก็คือ rho g ก็คูณกับ Q rho คูณกับ Q ก็ได้ m dot ก็เหลือ g ก็กลายเป็นสูตรนี้เหมือนกันไม่มีอะไร
ทุกคนดูเงียบหมดพลัง
เอาไว้ไหน
อือฮะ แล้วก็ ในการทดลองอ่ะ ขั้นตอนการทดลองคือ เราจะปล่อยน้ำเข้าปั๊ม โดยสิ่งที่เรา vary คือ vary discharge pressure ค่าต่างๆกัน โดยเรา vary discharge pressure ด้วยการ ปรับวาล์ว เขาเรียกว่า discharge valve ถ้าดูรูปเนี้ย อันนี้จะเหมือนรูปใน lab เลย จะมีไอเนี่ย centrifugal centrifugal pump อันนี้คือปั๊มฮะไอ้นี่นี่เป่า dynamometer หมุน centrifugal pump น้ำก็จะไหลขึ้นไป ถูกปั๊มปั๊มปื๊ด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 
เรียกว่าอะไรนะเนี่ย
ไดนาโมมิเตอร์
dynamometer
เอาไว้ทำอะไร
หมุน centrifugal pump แล้วน้ำก็จะ
คือ
หมุน
ไหลขึ้นไป
คือ คือเป็นตัวนี้จะเป็นตัวบอกตัวบอกอ่า power ของ shaft อะคือมันจะหมุนปั๊มอะ
อืม
แล้วปั๊มก็จะมี m g h
อ๋อหมุนชาร์ปของปั๊มเหรอ
อื
อ่าฮะ
ม
คือไปหมุนในตัว impeller ฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
ฮะ
impeller เหรอ
เอาใหม่
impeller ไม่ใช่ที่น้ำพุ่งออกเหรอ
impeller ไม่ใช่ทางเข้าน้ำเห
Impeller คืออุปกรณ์
อะไรนะขอ
รอ
อะไรของใหม่หมดเลยตั้งแต่น้ำขึ้นไปอ่ะ
ใหม่ เออ
เอาตั้งแต่ไดนาโมเลย
สรุปคือสรุปคือไดนาโมมิเตอร์อ่ะจะหมุนมอเตอร์ของปั๊มจะหมุน
อ้าว
จะหมุนใบพัดของปั๊ม
อ๋อ หมุนที่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หมุนที่ชาร์ปอ่ะ
เออ
จะเป็น P input ของปั๊มอ่ะว่าง่ายๆจะเป็น torque omega เป็น
อ่า
P input ของปั๊มแล้วปั๊มก็จะมี P output เป็น m gh ปั๊มน้ำขึ้นไป
อ่า
P output เป็น
m gh
m gh
เป็นตัวปั๊มน้ำขึ้นไป
ก็ปั๊มน้ำขึ้นไปตืดตืดตืด
อืม ซึ่งไดนาโมจะรู้ torque ความเร็วอะไรอีกหรือเปล่า
ฮะใช่ใช่ โดยที่
ฮัลโหลครับ
ตอนที่มันปั๊มน้ำขึ้นไปข้างบนน่ะตรงนี้จะมี discharge valve discharge คือทางออกของปั๊มถูกป่ะคอยคอยปรับว่า
อ๋อยังไม่พูด
ให้มันปั๊มน้ำขึ้นมาน้อยปั๊มน้ำขึ้นมามาก ถ้าเปิด discharge valve กว้าง
พรุ่งนี้ไม่ ได้ไปครับ
discharge pressure ก็จะต่ำเอ๊ะหรือสูง
อ่าเข้าถึงบ้านแล้วเหรอ
ถ้าเปิดวาล์ว
น่าจะน่าจะสูงแหละ
ถ้าเปิดวาล์วกว้าง
ถ้าเปิดวาล์วกว้างน้ำก็จะปั๊มขึ้นไปเยอะฮะ discharge pressure ก็น่าจะสูงฮะ
ตันแต่ว่านะไม่ใช่เป็นตันแบบทำวาล์วให้มัน
น้ำขึ้นเยอะแล้วอะไรอีก
ตาตาของเราตา
แคบๆอ่ะพื้นที่หน้าตันก็ไม่เท่ากันแล้วดิ
อ่ะดูจากการทดลองขอดูการทดลองก่อนนะการทดลองอ่ะถ้า discharge pressure มาก ก็เขาไม่ได้บอกว่าเปิดวาล์วกว้างหรือแคบ <laughs> สรุปคือ สรุปคือถ้า discharge pressure มากอ่ะเอ่อ Q จะ อัตราการไหลจะ สวนทางกัน คืออะไรวะ
คิวจะมาก
Discharge pressure มาก
คือถ้า Q มาก discharge pressure จะน้อย Q มากหมายความเปิดเปิดเปิดวาล์วมาก
ว่าง pressure จะน้อย
สรุปคือเปิดวาล์วมาก pressure discharge ต่ำ
เออเออ
ฮะ
สรุปสิ
อ่าสรุปตรงทางออกของปั๊มจะมี discharge valve ปรับค่า discharge pressure ก็คือจะปรับอัตราการไหลด้วยถูกป่ะโดยที่ถ้าเปิดวาล์วมากเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ
วอลมากฮะแล้ว Q Q จะน้อย
เปิด วาล์วมาก
เปิดวาล์วมาก Q ก็จะมากดิ
Q จะเยอะแต่ว่า pressure จะน้อย
จะได้ pressure จะน้อย
pressure จะน้อย สรุปคือที่ยิ่งใหญ่ยิ่งไหลไปเยอะ pressure จะยิ่งต่ำ
ใช่
จากการที่
ยิ่งไหล
เออ ใช่ใช่
อืม
pressure ที่พูดถึงคือ pressure ตั้ง pressure ที่ขาออกก็คือ pressure ที่ขาด้วยฮะ
pressure คือ discharge อ่าฮะใช่
คือถ้า pressure น้อยๆก็จะไหลง่ายจะไหลออกเร็ว
อืม
เราขำหน้าเจมตั้งแต่ออกจากห้องมา
ฮะ discharge valve ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมพารามิเตอร์จะเป็นตัวควบคุม P discharge ที่เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆในการทดลองของเรา
ควบคุม
การทดลองของเราจะเปลี่ยน P discharge ไปทั้งหมดเจ็ดค่า
ควบคุมอะไรนะ
ซึ่ง ควบคุม P discharge อ่ะคือในการทดลองเราต้องการทำการทดลองที่ discharge pressure เจ็ดค่าด้วยการปรับที่วาล์วนี้
ปรับ P เจ็ดค่า
ปรับ P เจ็ดค่าที่วาล์วนี้
ปรับเจ็ดค่าเพื่อ
หมุนที่ discharge ใช่ไหมหรือหมุนที่ suction เนี่ย
พูดไม่ออก
หมุนที่ discharge เขาปรับที่ discharge อย่างเดียว
ปรับเพื่ออะไรอะตัน
ฮะ
เอา P มาที่หลายๆค่าทำ
เราปรับที่ไหน
ปรับปรับ discharge
แต่ปรับที่ไหน
เอ้ยเขาปรับที่ไหนขอโทษแป๊บนึง
ตรง
ที่เราเขียน
เปล่า
ปรับ
เปล่าปรับ discharge วาล์ว
ใช่ใช่เพื่อ เนี่ยเพื่ออะไร
อีกวาหนึ่ง
ดู suction
เออแต่ปรับ discharge
อ๋อ
ถูกไหม
เออ
เออน่าน่าจะใช่ใช่ใช่
ปรับ discharge นะฮะ
เพราะที่ใช่เราก็ดูที่ suction ครับ
เออดู suction นะ
อะไรนะ
ตอนทำแลบอ่ะมันหมุน discharge แต่ว่ามองอีก
อ๋อ
อีกอันหนึ่ง
ไอไอไอมิเตอร์ค่ะคือมันจะมีมีมิเตอร์สองที่อ่ะ
อ๋อ ใช่
มีมิเตอร์ตรง discharge กับมิเตอร์ตรง suction เราตอนอ่านค่าต้องอ่านทั้ง discharge ทั้ง suction เลย คือถ้าดูตารางการทดลองจะเห็นว่าเราต้องบันทึก พี ดี พี เอส หลักๆ แล้วเสร็จแล้วพอปั๊มน้ำขึ้นไปปุ๊บ น้ำมันจะไหลลงแทงอะไรก็ไม่รู้ ที่เขาเรียกว่า flow measuring tank เป็นวัดอัตราการไหลเหมือนกัน คือการวัด Q เหมือนกัน
น้ำลงมาที่แท้ง
อือฮึ
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็คือจะวัด Q อะ มีแทงเนี้ย มีมีแทงเนี้ยไว้วัด Q โดยจะมี level gauge เราจำไม่ได้มันต้องขึ้นมาถึงเท่าไหร่ อะไรยังไง
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่แบบวัด
อ๋อแบบที่เราเจาะเจาะเจาะ
เออแลบที่บิวให้เราทำ
เราจำไม่ได้อะ พี เจ็ดค่านี่เก็บมาหลายๆค่าเพื่ออะไรนะตัน
คือ คือ P ค่าหนึ่ง Q ก็จะค่าหนึ่งถูกป่ะ P ค่าหนึ่งหมายความว่าเราปรับวาล์วค่าหนึ่งอะ
แบบที่เราไปนั่ง
ปรับวาล์วค่าหนึ่ง Q ก็ไหลค่าหนึ่ง
ห้าเซนสิบเซนไปนั่นน่ะ
อ๋อจะได้รู้ว่ามันทำไม
เออฮะ
ที่ขึ้นไปสิบเซนหยุดปุ๊บ
กัน
แล้วแบบ
แล้วก็
ใช่
บิดกลับตรงเนี้ยแล้วก็ให้มันไหลออก
แลบไหนวะ อ๋อ
เป็น
เออ
แลบที่
น้ำน้ำ
แหลบนั้นนะเออแหลบนั้นนะเออเออ
เขาจะให้เราขึ้นแล้วเราไม่ถึงอะนะ
เออ
อ๋อจำได้ละ
คือหลักๆ คือเรา vary discharge pressure เพราะว่าสมมุติ สมมุติ discharge
ฉันไม่ได้หา
สมมุติเปิดวาล์ว discharge มาก Q ก็จะมาก Q มากก็หมายความว่าปั๊มต้องปั๊มมาก
รอดิฉัน
Q มากก็หมายความว่าปั๊มต้องปั๊มมาก
อืม
ก็คือทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลย Q ก็จะมาก ที่วัดจากตรงนี้มันก็ได้มากถูกป่ะ ปั๊มก็จะต้องปั๊มมาก กำลังปั๊มก็จะเปลี่ยน เขาก็เลย vary discharge pressure ไปเพื่อดูแบบว่าแต่ละตัวเป็น
เออ
อืม
ยังไงบ้าง
ทำไม
แล้วเสร็จแล้วจะมาคำนวณหาค่าสามตัวนี้นะพูดถึงไปตอนแรกที่เอามาเขียนกราฟอะ
ทำไมค่าตัดมันขึ้นขึ้นลงลง
ฮะ
ทำไมมันขึ้นแล้วลง
อ๋อ
ถ้า P น้อย Q มาก
คือตรงนี้มันเปลี่ยนอะมันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนขีดที่
ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมด
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ใช่คิวมาก
เปลี่ยนหมด
ใช่
ถ้าเกิดขึ้นคิวก็น้อย
เออน้ำหนักอะไร
อือฮึ แล้วก็
โทรหาพ่อ
คืออันเนี้ยมันมีหลักการไม่ใช่หลักการ คือมัน มันมีไว้วัด flow จุดประสงค์เดียวกับ hydraulic bench ใน lab นู้นสัก lab จำไม่ได้แล้ว
suction
อ่าฮะ แต่โดย lab เนี้ยคือ hydraulic bench มันจะแบบเอาน้ำลงมาให้แบบเท่าเท่ากับน้ำหนักฮะ แต่ lab เนี้ยจะใช้ จะใช้ให้ พอน้ำลงมาปุ๊บ มันจะเกิดอะไรขึ้น
ทำไม P junction
อะไรนะเพชร คือพอน้ำลงมาปุ๊บอะบิวจำได้ว่าไอ้ไอ้ไอ้แบบน้ำในหลอดนี้มันจะขึ้นปะ
มันจะขึ้นมันจะขึ้น
เออพอถึงค่าหนึ่งปุ๊บก็หยุดจับเวลา
ใช่
ใช่แล้วก็
แล้วก็เราก็ต้องปิดบิด
บิดกลับ
แล้วก็บิดกลับ
ปิดกลับให้มันกลายเป็นศูนย์
เออนั่นแหละสรุปคือ
ฮะ
อ่านเกจจับเวลาเพื่อไปหาค่า Q หลักการเดียวกับ hydraulic bench แต่คนละแบบ
อ่าน
คือแบบนี้แม่นยำกว่าเยอะอะ
อ่านเกต
อ่านเกจคือเดา
อ่านเกจ
แค่
เวลา
ถึงจุดจุดหนึ่ง
แค่เพราะมันจับความสูง
ไอ้ที่น้ำมันขึ้นอะไร
น้ำมันจะขึ้นไปในหลอด
แล้วถึงจุดไหนอ่ะ
จุดหนึ่งก็หยุดจับเวลา
จุดจุดหนึ่งก็เราจะกำหนดไว้
จับสิบเซนหรืออะไรห้าเซนจำไม่ได้
เออแล้วก็จับเวลาก็จะหาได้จะแปลงมาเป็น Q ได้
จับเป็นเซน เซนละอะไรศูนย์จุดหกห้าลิตรต่อนาที
อ๋อ
อ่านสอนไม่ดีอ่ะ
เราต้องแบ่งเป็นลิตรก่อนแบ่งจากเซนเป็น
ไม่อยากสอนดีนะ
อ๋อใช่คือคือไอ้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 เกจอะไอ้เกจที่เราอ่านในหลอดอะ
ลิตรก่อน
มันจะเป็นตัวบอกว่าในถังอะมีน้ำปริมาตรเท่าไหร่ อืม
บอกยังไง
โดยที่มันจะมีสเกลอะ
อ๋อมีสเกลเหรอ
เกรดไหนเกรดที่เราอ่านค่าเนี่ยเหรอ
อืมเป็นหลอด
ใช่ เราจำไม่ได้ว่าถึงสิบจะเท่ากับ แปดจุดสี่ห้า ลิตรในถัง
เหมือนอ่านมาเหมือนกันถึงอะไร
มันจะเป็น step step อะมันจะมี อันนี้มันเขียนตรงไหนเราจำไม่ค่อยได้ว่ะ
เราไม่สามารถจำได้ ทำไงดีอ่ะ
ถ่ายรูปมาเหอะเราจำได้แบบเนี้ย
อืมใช่สรุปคือ
ย่อยไง
คือไอ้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 ในในในเกจในหลอดหลอดอ่ะจะเป็นตัวบอกว่าในถังปริมาตรน้ำเท่าไหร่แล้วเราจับเวลาไว้ด้วยก็เลยหา Q ได้
อ๋อเออ
เพราะฉะนั้นในตารางการทดลอง สิ่งที่เราต้องวัดก็คือวัด P discharge พี เอส ที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆวัด
เออ
N N อันนี้คือ N ของ dynamometer เพราะต้องเอา N อันเนี้ยไปเป็น omega เป็น P sharp output ให้ปั๊ม
N คือ อาร์ พี เอ็ม เหรอ
อือฮึ
ชาร์จ input ให้ปั๊ม
เป็น sharp input ให้ปั๊ม
ต้องวัด
เราวัดเราจับเวลาเราเราจับเวลาที่ flow measuring tank ไว้หา Q แล้วเราก็วัด torque ไว้คูณกับ omega อืม
อืม
แล้วเราก็ เอามาเข้าสูตรหาทีละตัว Q ก็หาได้จาก volume แล้วก็เวลา วี ดี ประมาณเท่ากับ วี เอส ก็หามาด้วยว่าเท่าไหร่ V มันจะเท่า Q ส่วน A เส้นผ่าศูนย์กลางเขาบอกมาก็หา V ได้ หาเอามาแทนในสูตร H ได้ H มันไม่ต้องใช้ V อยู่แล้วแล้วไม่รู้จะหา V มาทำไม เพราะว่า V มันตัดกันทิ้ง เพราะมันถือว่าเนี่ยตัดเท่ากัน V มันเท่ากัน ก็จะเหลือแค่ P ก็ P discharge กับ P suction แล้วก็แล้วก็เราก็อ่านมา Z D กับ Z H เขาบอกผลต่างมา ก็แทนสูตรปุ๊บก็ได้ค่า head power input power input ก็แทนสูตรอ่ะ อ่า W นี่คือไอ้เนี่ยนะ W นี่คือ torque ใช่ไหมใช่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ W W คือ torque N นะมึงนะ ยี่สิบห้าส่วนสามสิบสอง อย่าอืออะไรกัน W คือ torque W คืออะไร
ไม่ไหวแล้ว
สงสัย
มันนานนะ
เออจดมั่วๆอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ W W คือ torque นั่นแหละ มันก็คือ
ท้องโอเมก้าท้องเอ็น
อืมก็คือสูตรหา W แล้วมันมันแปลงเป็นส่วน สามพัน เพราะมันจะแปลงหน่วย
ส่วนเก้าพัน
เออ ส่วน เก้าพัน เพราะว่าค่าที่อ่านได้มันอ่านเป็นปอนด์อ่านมันจะอ่านเป็นปอนด์มันจะอ่านเป็นอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยต้องแปลงหน่วยอ่ะ มันเลยหาร
อืม
เก้าพัน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮะ
เข้าใจแหละ
อันนี้คือให้
อ๋อในหารเก้าพันนะ
W N ส่วนเก้าพัน
คือสูตรเนี้ย สูตรนี้ความจริงๆมันคือ
ใส่เข้าไปในชาป่ะ
torque โอเมก้าแหละ แต่ว่าแต่ว่าแบบแรง torque เงี้ยเราอ่านได้เป็นแบบเป็นปอนด์เงี้ย
อ่า
อืมมันก็เลยแปลงหมด
และ N เราก็แทนเป็นอาร์
N ก็เป็นอาร์
ที พี เอ็ม ได้เลยก็คือมีสองพายส่วนหกสิบมารวมในเก้าทุกอย่างรวมใน
พี เอ็ม
เก้าพัน แปลงหน่วยให้แล้ว
แล้วมันไม่มีสูตรในนี้เหรอ
มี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  แล้วก็ประสิทธิภาพอย่างที่บอกไป เอ็ม จี เอช ส่วน P sharp P sharp ก็หาจาก torque โอเมก้า ดับเบิลยู เอ็น ส่วน เก้าพัน เมื่อกี้มาแทน Q ก็รู้แล้ว H ก็คำนวณได้แล้วมาแทนหาประสิทธิภาพ
ไอ้ W N ส่วนเก้าพันต้องไม่คูณเจ็ดร้อยสี่สิบหกใช่ป่ะต้องแปลง เป็นวัตต์ก่อนนะ
P sharp คือ W N เก้า
แปลงเป็นวัตต์ก่อน ส่วน
P out
ส่วนส่วนเก้าพัน หน่วยเป็น horsepower นะ ต้องแปลงเป็นวัตต์ด้วยนะ ดับเบิลยู เอ็น ส่วนเก้าพัน
อัน
horsepower
อันนี้เป็น P out
มันเป็น horsepower ออกมา
อืม เป็น horsepower
อ้าวอันนี้คือ P in แล้ว
อืม
P out
ทำไมอ่ะ
ไอดี
ดับเบิลยู เอ็นส่วนเก้าพันออกมาเป็น
ไอดี
horsepower
รู้ไหมว่ามันยกลำบาก
P out คือ W N G H
ต้องไปคูณเจ็ดสี่หกแล้วไปคำนวณ
อ๋อ
W N ส่วนเก้าพัน
เออ
P in คืออะไร
N จะออกมาเป็น horsepower
P in คือ W N ส่วนเก้าพัน
W คูณ N คูณอาร์
เป็นงานที่เราใส่ให้กับปั๊มให้ปั๊มเนี่ยปั๊มน้ำขึ้นไปด้วยความสูง head
พี เอ็ม เป็นเก้าพัน
อือฮึ
เออแล้วงานที่ออกมาจากปั๊มอ่ะก็คือ m
อ้วก
g head นั่นแหละ
หมดแต่ horsepower
เพราะนั้น efficiency ก็เท่ากับ m g head ส่วนด้วย
อันนี้คือ P ที่ยัดเข้าไปเออ
W N ส่วนเก้าพันนะนะ
P
โอเค
เออพูดง่าย
พูด
ที่ยัดเข้าไปมันจะอ้วกก็เอาเอง
จบแล้วจบแล้วดูกราฟกราฟนี้กราฟสุดท้ายเป็นผลการทดลอง
อันสุดท้าย
เมื่อเราคำนวณเราจำได้ใช่ไหมเราคำนวณ H คำนวณ Q คำนวณ efficiency ที่จุดต่างๆมาได้แล้วก็มาพอตมองไม่เห็น เอาพอตก็จะเห็นว่า อันไหนเส้นเส้นเส้นแรกคือเส้น head ที ดี เอช คือ total dynamic head นะก็คือ head เส้นนี้คือเส้นไหนอ่ะ นี่ป่ะ
เส้น
เฮ้ยมันมีสอง head ป่ะเนี่ย
แต่แยกสีไม่ออก
เส้นนี้ใช่
มันมี dynamic head กับอะไร
ใช่ไหม
head ป่ะ
เส้นนี้นะ
อืม ไม่รู้อ่าฮะเส้น
ใครเป็นคนทำเนี่ย
ผ่าน แต่มัน
เราทำเอง
แยกสีไม่ออก
จะเห็นว่าเมื่อ
แยกสีไม่ออก
<laughs> เมื่อ Q เพิ่มขึ้น
เส้นด้วยฮะ
เมื่อ Q เพิ่มขึ้น Q เพิ่มป่ะ เออ เมื่อ Q เพิ่มขึ้น head
จะเล็กลง
จะลดลง เพราะ
อ๋อเพราะมันทำไปเร็วกำลังออกก็เลยน้อย
Q เพิ่มขึ้น H จะลดลงเพราะอะไรไม่รู้
ใช่
เพราะอะไรแกนนี้คืออะไรเพราะอะไร
พูดพูดมาเลยเราไม่มีสมองแล้ว
เพราะว่า
เออ
แกนนี้คือ
P น้อยไงความดันมันน้อยขา
แกนนี้คือคือ
เอ้า
ออกมันก็เลยให้
แกน head
head แล้วนี่คือ
งานน้อย
head
เอ้า มันค่าเดียวกันปะ
จำเทนจำเทนไว้ว่ามันเป็นยังไง <laughs> T เพิ่มขึ้น
Q เพิ่มขึ้น H ก็เลยลดลง
Q เพิ่มขึ้น
เพราะ P discharge ลดลง
พีน้อยลง
อ่าฮะ
P discharge ลดลงและ H เป็นตัวแทนของ
Q เพิ่มขึ้น P discharge จะน้อยลงใช่
เออ
แต่ head เป็นตัวแทนของ P
H เป็นตัวแทนของ P
เออใช่ head ก็เลยลดลง
H ก็เลยลดลง
อะไรนะ ขออีกรอบค่ะ
อืม
Q เพิ่มขึ้น
เหตุลดลง
หมายความว่า P discharge ลดลง
เออ P discharge ลดลง
เราเราเราเรียงถูกป่ะเนี่ย
ถูกถูก
ใช่ P discharge ลดลง
แล้ว P discharge ลดลงทำให้
ลดลง
ทำให้ H ลด H ลดลง H ลดลง
เออทำให้ head อะที่ปั๊มต้องปั๊มขึ้นไปลดลงด้วย
อืม
อืม
สรุปคือ Q เพิ่ม H ลด
อืม
Q เพิ่ม พี ดี ลด H ลด
อืม
อืม
เออ
พี ดี
พี ดี คือ P discharge
พีชาต่อมา จะเป็นลมแล้ว
Q เพิ่มพี ดี ลด
H ลด
ใช่ไม่ไหวแล้ว
ลดลด
ไม่ไหวแล้วของจริง
กดอะไรไป
ส่วน
P discharge คือความ
หมดมีแต่อะไร
ความดัน
คือคือความดันขาออกที่มีวาล์ว
ดันไม่ต้องบอก อ๋อ
ส่วนต่อไปคือ power input
power
power input Q เพิ่ม power input จะเพิ่ม เพราะ Q เพิ่มหมายความว่ามันต้องไหลเพิ่ม
อืม
เออ
ไหลเพิ่มปั๊มก็ต้องปั๊มเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
ไดโมก็ต้องหมุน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 เพิ่ม
อืม
แล้วอะไรจึงเพิ่ม N เพิ่ม
คิดไม่ทันแล้วอะ
ประสิทธิภาพคือเพิ่ม
Power input
แบบหนึ่ง power input เพิ่ม
เส้นนี้ปะ
หืมเส้นนี้จะเพิ่มแบบเป็นเส้นตรงด้วย
โอ้ ย
ต่อไปอย่างสุดท้ายคือประสิทธิภาพ
มันโอยไปจะออกมา
ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพมันคือ m gh ส่วน p in ใช่ จะเห็นได้ว่า
อ่า
p in มันเพิ่ม h h มันลด
อืม
อ่าฮะ p in เพิ่มเสมอ คือมันจะแบบมันจะเป็นโค้งนี้ก็เพราะว่า คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ
อันนี้คือกราฟเลยอะไรนะ
อันนี้คือกราฟประสิทธิภาพ
ตามประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพเป็นไอ้นี่ ส่วนไอ้นี่ ไอ้ส่วนข้างล่างเพิ่มเสมอ เราเขียนไว้ยังไงวะ แล้วก็
อะไรส่วน P in เพิ่มเสมอ
P in P in
M G S ส่วน P in
นะ
อือฮึ P in เพิ่มเสมอ
M dot G X ส่วน
P in
แปลว่าอะไรวะ
มองไม่
<laughs> ประท้วงเหรอ P in เพิ่มเสมอ P in เพิ่มเสมอแต่ efficiency มันดันเพิ่มด้วย เพราะว่า เพราะว่าข้างบนอ่ะ P out มันเพิ่มมากกว่า P in
ซึ่งเกิดจาก
ซึ่งเกิดจากการที่การที่ Q มันเพิ่มและ H ก็ Q H มันลดนะ แต่ H มันลดไม่แรงเท่า Q เพิ่ม
อืม
สรุปคือ P out อ่ะ M G H อ่ะเพิ่มแรงกว่า P in แล้วสาเหตุที่ P P out เพิ่มก็เพราะว่า Q มันเพิ่มแรงกว่า H
อืม
อืม
อ่า
อืมอืม
มันซ้อนกันอยู่อ่าฮะ
Q เพิ่มแรงกว่า H ลด
เครียดมาก
อืม
อะไรนะ
Q เพิ่มแรงกว่า H ลด
Q เพิ่มแรงกว่า H ลด Q เพิ่ม
แรงกว่า H ลด
Q มันเพิ่มเยอะกว่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันเพิ่มเยอะกว่าการที่ H มันลดลง
อ่าฮะ
อ้าวแล้ว H มันไปลดตอนไหนอ่ะ
เราคิวตรงไหนอ่ะ
คือ
Q เพิ่มทำให้
คืออันเนี้ยเราเราเราดูเทรนนี้นะ
H ลด
เราดูแบบ
Q คือ flow rate
Q เพิ่มนะ เราดูตามแนวแกน x ไปทางนี้นะ
อ่า
เราดูว่า efficiency ทำไมมันถึงเพิ่ม
ดู efficiency อยู่
อืม
efficiency เพิ่มอ่ะ
แต่เขาบอกว่า
ถึงแม้ P in มันจะเพิ่ม แต่ว่าไอ้ก้อนข้างบนมันเพิ่มเยอะกว่าข้างล่าง
อืม
โอ้ลง
โดยที่ก้อนข้างบนเพิ่มอ่ะ ข้างบนเพิ่มอ่ะ ถ้าดูก้อนข้างบนมันจะมี M เพิ่ม H ลด
แล้วทำไม
แต่ M มันเพิ่มมากกว่า H ลด
คือ m dot มันเท่ากับ
ไอ้ก้อนข้างบนมันเลยเพิ่ม
rho Q
แล้วเพิ่มชนะอันนี้ด้วย
อื
m dot มันเท่ากับ
ม
rho Q
มันก็ยังเพิ่มอยู่
อืมก็เลยเพิ่ม
แล้วถ้าเกิด Q
เพราะฉะนั้น M
อยู่
เพิ่มอ่ะข้างบนก็จะเพิ่มด้วย
ก็เลยเพิ่ม
อ๋อนี่ Q เพิ่ม Q
ทางทางที่ H ลดอ่ะ
H คือ H
เพิ่ม P ก็ต้องเพิ่ม
เออ
อืมอืม
ถ้า M G H ไปเอามาจากไหน
โอเค
M G H คือ
ความจริงไม่ได้เข้าใจขนาดนั้น
ก็
กำลังขา
คูณคูณ m dot เข้าไปดิ Q
ขา ขาออก
Q เราวัดได้จากไอ้แทงนั้นไงซิมเออ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเพิ่ม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเพิ่มใช่ไหมแต่พอเพิ่มมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันหยุดเพิ่ม แล้วประสิทธิภาพมันจะเริ่มลด ครับผม
เอาแป๊บหนึ่งครับแป๊บ
อ่า
แป๊บเดียวค่ะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
แต่จะมีจุดจุดหนึ่งที่
จะมีจุดจุดหนึ่งที่ประสิทธิภาพเริ่มลด เพราะว่าตอนนี้คือคิวมันเยอะมากแล้ว มันจะมี frictional loss จะมีแรงเสียดทาน
เหรอ
คิวมันไหลแรงเกินไปมันเลยเกิดแรงเสียดทานแล้วไม่เพราะอะไรดูต่อเกิดเพราะสาเหตุเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันเกิดแรงเสียดทานขึ้นประสิทธิภาพมันเลยลดแบบปั๊ม
ก็เลยเริ่มได้ลด
เออมันก็เลยได้เริ่มหดตกลงแค่นั้น
อะไร
จบแล้ว
คือที่มันลดเพราะมี friction
เอ๊ะว่าอะไรนะ
ใช่
ฮะคือประสิทธิภาพช่วงนี้มันลด เพราะว่าคิวมันเยอะมากๆมันเลยลด
ไอ้ซอสคืออะไรจำไม่ได้
อีกแบบหนึ่งคืออะไรอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือ air compression
เรื่องไหนวะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
จบยัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วรู้เรื่อง
เดี๋ยววันนี้แม่เรามารับแหละ
จบแล้วเหรอ
เหลืออีก